พวกนายเป็นตำรวจ
Dewdrop cop.
น้ำงั้นเหรออย่ามายุ่งฉันจะเทน้ำทิ้ง เออใช่เลยเราชอบสาระ <laughs> ใช่เลยเราชอบสาระแนเรื่องของคุณ ฉันแค่มาตามเบอร์กี้เท่านั้น หวังว่าเราสองคนจะลงโทษคุณอย่างหนัก มีปล่อยดอกไม้ไฟด้วยเหรอ โอ้ my god นี่เทศกาลตรุษจีนที่ผ่านมาเมื่อประมาณชาติที่แล้วเลยปิด เดี๋ยวชาวบ้านก็ด่าเอา ปลูกโอเคแล้วก็เอาต้นนี้ไปให้ท่านใช่ไหม
Wow! These flowers look beautiful!
ว้าว ดอกไม้ที่ ดูสวยมาก
Maybe even more so knowing that they were grown with love and care in your garden.
เลยมันต้อง ถูกปลูกออก มา แย่งซีนเฉยมันต้องถูกปลูกออกมาด้วยความรักและความเป็นห่วง
Now,
ต่อมาเราสามารถเริ่มต้นแผนการขั้นที่สองวัด
I'm ready for phase. I'm going to confront those arcs.
ไปหา คน สุ่มเสี่ยงที่จะทำความ
And
ชั่วและใช้
surely you know what I'm about to ask next.
ดอกไม้เหล่า นี้เพื่อโน้มน้าวพวก เขา
My friend, the honor of joining me on my save to confront the arcs over.
คุณยินยอมที่จะ พิชิต คนสุ่มเสี่ยงนี้ด้วยกัน ไหม ในนามของแสงสว่างฉันยินยอมช่างมันเถอะฉันอยู่กับคุณได้เพียงแค่เท่านี้แน่นอนฉันสามารถให้ความช่วยเหลือได้ มาในนามแห่งของแสงสว่างนะ
Excelsior!
ใน นามของแสงสว่างตอนนี้เราสองคนเป็น
To our alliance! Oh,
พันธมิตรกัน
and conserve water!
พร้อมที่จะต่อสู้คนสุ่ม
Better wait to drink anything till we're actually thirsty,
เสี่ยงที่จะทำ สิ่งแวดล้อม และ ก่อให้เกิดมลพิษทางน้ำเตรียมที่จะถูกโน้มน้าวใจ
am I right? Onward!
ไปกันไป บริเวณใกล้เวิร์กช็อปของคุณก่อนแล้วมุ่งไปยัง
Over behind your house! Arcs territory! Lead the way!
คนสุ่มเสี่ยง
You know, building,
คุณละ เมียนช่างน่านับถือ
I'm not able to be back on track in timely manner.
มาก หากเป็นตาเฒ่าเมสันเขา อาจไม่ได้ตัดสินใจต้องใช้เวลานานแค่ไหนในการซ่อมแซม
Who knows what kinds of terrible things might have happened if we had nowhere to store our water.
บางทีคุณ อาจจะไม่มี น้ำให้ดื่มก็ได้ บางทีทุกคนอาจจะไม่มีน้ำให้
Oh well,
ดื่ม
no sense in imagining up scenarios to scare myself.
มันน่ากลัวมากที่จะ คิดถึงวันที่ไม่มีน้ำให้ ดื่มดังนั้น
I do plenty of that in my own free time.
ฉันไม่ กลัวตัวเองต่อไปอย่างไรก็ตามครั้งนี้ขอขอบคุณมาก ไม่มีปัญหา ไปที่บ้านเรา What อะไรนะ
<laughs> I just bought this
หวัง จื้อเผิง
big bucket of water,
ตัวละคร ใหม่ บ่
and I'm about to dump it all in the sand.
ฉันน่ะ ชอบเทน้ำลงทะเลทรายมากที่สุดเลย
<laughs>
สิ้นเปลืองน้ำดีได้ใจให้คงไม่มี คนเห็นมั้ง
The thrill of almost getting caught.
ตื่นเต้นจริงๆฉัน
Oh, it invigorates me.
จะไปซื้อน้ำถังใหญ่มาเทอีกมันโรคจิตโตเนี่ย
Stop right there, Arksy boy.
หยุดเลยคนสุ่มเสี่ยง
Keep the water where we can see it.
โปรดวางมือไว้ที่ฉันมองเห็นได้อยู่ให้ห่างจากถังน้ำนั่นซะ
Huh? You again?
หวังจื้อเผิง
The water police?
เอ้ยเอาอีกแล้ว
Who's your sidekick?
พวกนายเป็นตำรวจ
Dewdrop cop?
น้ำงั้นเหรออย่ามายุ่งฉันจะเทน้ำทิ้ง เออใช่เลยเราชอบสาระ ใช่เลยเราชอบสารแหน่เรื่องของคุณ ฉันแค่มาตามเบอร์กีเท่านั้น หวังว่าเราสองคนจะลงโทษคุณอย่างหนัก มาเราใช่เลยเราชอบสารแหน่เรื่องของคุณนะ
Yeah, okay.
เอาโอเค
Take it easy.
ใจเย็นๆ ก่อน
We just want to help you.
เราแค่อยากจะช่วย รู้ไว้นะว่าน้ำพวกนี้ฉัน
And I'll tell you again.
ใช้เงินของตัวเองซื้อ
I bought this water with my own fair and square.
มา นี่เป็นสมบัติส่วนตัวของ ฉัน พ
If I want to,
วกนายอย่ามายุ่ง
it's my right.
ฉันจะใช้มันยังไงมันก็เรื่องของฉันไม่เกี่ยวกับพวกนาย
Forgot about that.
ที่เขา พูดก็ถูกอะ
That's a really good point.
ฉันไม่รู้ว่าคนโตเขายัง
No!
ไงดีไม่ใช่
There's something wrong about all this.
แบบนี้คำพูดของเขามีช่องโหว่แน่ๆที่กฎหมายกำหนดนั้นเป็นขั้นต่ำสุดของพฤติกรรมไม่ใช่ขั้นต่ำสุดของศีลธรรมทำไมถึงเสียเงินเพื่อทำลายสิ่งแวดล้อมทำแบบนี้คือไม่คุ้มได้ไม่คุ้มเสียไม่ใช่หรือ แกไอ้สารเลวนี่มันสิ้นเปลืองน้ำ
I spend my money to buy happiness for myself.
ฉันใช้ เงินซื้อความสุขให้ตัว เอง
I don't care
ฉันไม่สนใจเมืองก็โง่และบ่อน้ำ
about your stupid town and your stupid pond.
โง่ๆของนายหรอกเอาการซื้อน้ำมาเทลงทะเลทรายมันเป็นความสุขตรงไหนวะ
Hey, you're right! But he's not listening to reason.
บักก้อนเมฆคุณพูดถูก แต่คนนี้ไม่ยอมฟัง
Prepare the ultimate weapon!
บักก้อนเมฆเอาสุดยอดอาวุธของเราออกมาเตรียม
What?
อาวุธสุดยอด
Ready?
เตรียม
Hey, hold on a second.
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
You can't do this.
พวกนายทำแบบนี้ไม่ได้นะ
Aim!
เล็ง
Stow your weapons. I'll pay the fine, okay?
อย่า โจมตีฉันฉันยอมรับโทษแล้วโอเคไหม ปล่อยฉันไปอย่าทำร้ายฉัน
Just let me go.
Fire!
ยิง ว้า อะวะ
What is that?
อ่ะนี่มาอะไรกันเนี่ย
Behold, our ultimate weapon,
นี่คือสุดยอด อาวุธของเราพลัง แห่งชีวิต
power of life from once arid lands,
ดู ดอกไม้เหล่านี้สิเติบโตใน สถานที่แห้งแล้งอย่างเมือง
lands once thought
แซนร็อก
inhospitable, but here in Sandrock, with the power of friendship and faith,
ดินแดนที่ รกร้างในอดีต แต่ต้องขอบคุณบักก้อนเน็กด้วยการ ดูแลเอาใจใส่
maybe some science stuff,
อย่างพิถีพิถัน
we something from nothing.
และความ ศรัทธาของแสงสว่างของเรา จึงทำให้สิ่งที่เป็นไปไม่ได้เป็นไปได้นี่คือพลังแห่งชีวิต
My gosh.
ให้ตายเถอะ
I see.
ฉัน
I've wasted my life.
เข้าใจ แล้ว ฉันเสียเวลาชีวิตไปเปล่าๆใช่ประมาณ
Yes, a bit.
นั้นเลย
But it's not too late to change.
แต่ถ้าแก้ไขตอนนี้ก็ยังไม่สายเกินไป
I'm so
ฉัน
stupid.
ช่างโง่เหลือเกิน
There, there, sir.
ไม่ เป็นไรไม่เป็นไรคนเรามักจะทำผิดพลาด
We all make mistakes.
Shut up, water boy.
ไม่
I'm so
คนขายน้ำครั้งนี้ฉันทำบาปใหญ่หลวงจริงๆ
incredibly dumb.
Listen,
อันนั้น คือฉันมีชื่อฉันชื่อเวอร์กิสไม่ใช่
my name's Burgess, and
I'm sorry. I'm too foolish to learn your name.
ฉันโง่ มาก แม้แต่ชื่อของนายฉันก็
Or do anything else for that matter.
ยังจำไม่ ได้ และจะทำอะไร
I can't do anything right.
สำเร็จได้อีกโง่สุดๆ
I've wasted my life.
ให้ตายสิ
Ugh.
Even a foolish person could understand that it's bad waste water.
ใจเย็นๆก็แค่ ฉันก็ แค่คิดว่าไม่ว่าจะโง่ยังไง การที่ไม่ควรสิ้นเปลืองน้ำมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ยากที่จะเข้าใจหมายความว่าฉันแย่กว่าคนที่โง่ที่สุด อย่างนั้นเหรองั้นฉันคืออะไรคนที่มีสมองอย่างนั้นเหรอ
Well, I do think you're being a bit hard on yourself, but
ไม่เลยอย่าดูถูกตัวเองมากเกินไปสิ
yes, I believe literally anyone could make the
ฉันก็แค่ นาย พูดถูกคนขาย
You're right, Waterman.
น้ำ
I'll do it. I mean, I'll stop wasting water forever.
ฉันมัน ไม่มีสมอง ฉันโง่และไร้ศีลธรรมต้องรีบไปเผา เอ้ยไม่ใช่ จากนี้ไปฉันจะไม่สิ้นเปลืองน้ำอีก
Hooray!
นั่นก็ดีแล้ว
Hooray indeed!
ดี ดีมาก
Now where can I buy some light?
สถานที่ขายไม้ขีดไฟอยู่ที่ไหนเดี๋ยว
Try by the stairs.
มีอยู่ร้านหนึ่งชื่อห้าง สรรพสินค้า
It's by the stairs,
สแคร์อยู่ตรงมาเทอร์สแควร์นั่นน่ะ
in the center of town.
Thank you, Water Police. And you too, Dewdrop.
ขอบคุณ มากนะตำรวจน้ำทั้งสองคน
You've changed my life.
และการ สนทนาในวันนี้ทำให้ชีวิตของฉันเปลี่ยนไป
Nice one!
สุดยอดไปเลยแบบ คนเนี่ย
Everyone can be good if the right mindset.
เมื่อกี้เราโน้มน้าวคนกลุ่มเสี่ยง
Let's for more water wasters.
คน หนึ่งได้สำเร็จ เราไปหาคนกลุ่มเสี่ยงที่ต้องการช่วยเหลือเพิ่มต่อเดี๋ยวนั้นเมื่อกี้เขาพูดว่าจะเผาอะไรนะ
Ah, it's out of our...
การลอบบางเพลิง เป็นความรับผิดชอบของกองกำลังพลเรือนฉันเชื่อว่าหัวหน้าจัสติสจะหยุดเขาได้เอาเดี๋ยว
Justice will handle it.
แล้วทำไมเราไม่ห้ามเขา แล้วเราจะปล่อยเขาไปเผาอย่างนั้นเลยนี่มันอะไรวะเนี่ย quest มันปั่นจริงๆนะเกม มีจุดต่อไป เราจะไปเจอกับคนแปลกๆแบบไหนอีกวะเนี่ย เมืองนี้เป็นคนแปลกเอา
Man,
โค เออร์แล้ว
so what if I used more to take a bath?
เกิดอะไรขึ้นกับชาว เมืองแซนด็อก
It's not like that'll make a difference.
ถึงแม้ ว่าฉันใช้น้ำมากกว่าตอนนี้ มากกว่าตอนที่อาบแล้วยังไง มันมีความแตกต่างอะไรกัน
You know what? I'm gonna waste a bunch.
ฉันไม่สนเดี๋ยวจะสิ้นเปลืองน้ำให้พวกเขาดูหยุด
Stop! In the name of the guidelines!
เห็นแก่แสงสว่างนะโปรด
Huh?
หยุดเถอะ
Water cop?
ฮะ ตำรวจน้ำออกไปนะ
Get out of here. I just want to. Is that a crime?
ฉันก็แค่อยากใช้น้ำ เพิ่ม
Is that so bad?
มันเป็นอาชญากรรมได้เหรอ มันแย่ขนาดนั้นเลยไง ถ้าทุกคน เหมือนคุณ
Everyone thought like you,
พอ น้ำน้อยลงเรื่อยๆ
there would be less water for all involved.
พวกชีวิตเราทุกคนก็จะ ลำบากมากนะ
Wouldn't that be a sad day?
แต่ฉันควบคุมตัวเองไม่ได้
But I just can't help myself.
I know you can do it.
คนอาจจะ
I know you can conserve water.
แล้วมันมายืนอะไรแถวนี้วะไอ้บัวพวกนี้ คุณทำได้ ฉันเชื่อคุณประหยัดน้ำอ่ะ คุณทำได้ แน่ๆลืมฉันไปเถอะตำรวจน้ำมันสายไปแล้ว
Forget about me, Water Cop. It's too late.
สู้ๆนะตายซะไอ้สารเลวที่เปลืองน้ำไม่เราช่วยคุณได้
Help? There's no helping me. I'm a lost cause.
ช่วยงั้นเหรอ มันเกินเยียวยาไปแล้ว ไม่มีใครช่วยได้ อะ
Don't say that!
อย่าพูดงั้นดิ
Oh, woe is me.
เฮ้ ฉันหมดทางเยียวยาแล้ว
How am I to break this habit?
นิสัยชอบสิ้นเปลืองน้ำนี่เปลี่ยนไม่ได้
Stop with all that loser talk.
อย่าพูดอะไรหมดกำลังใจท้อแท้ดูนี่สิ
And behold!
What is that?
นะนี่มันอะไรกัน
Life!
นี่คือพลังแห่งชีวิตนะ
Check it out!
รู้สึกได้ไหม
Life? Wow,
พลังแห่งชีวิตนี่มันดูเท่จริง
that's cool.
This flower all odds and bloomed in the desert.
ใช่ ดูดอกไม้นี่สิเอาชนะพื้นที่แห้ง แล้งและอากาศ
If life can find a way,
ที่ ร้ายแรง
why can't you?
พยายามอย่างเต็มที่เพื่อเกิดในโลกนี้แม้แต่ดอกไม้เล็กๆก็ทำได้ทำไมคุณถึงทำไม่ได้ล่ะ
You're right, stupid baby pansy flower.
นายพูด ถูก ที่จะแพ้ดอกไม้อ่อนแอโง่เขลาอย่างนี้ไม่ได้
Well, hey, don't.
อย่าด่าดอกไม้ดิ
Yeah, I'm gonna be the best man I can be.
เออใช่ แล้วฉันจะพยายามเป็นผู้ชาย แสนดี
I'm gonna go back to the and I'm gonna crank out more kibbles and bits than all the other.
เดี๋ยวจะ กลับไปที่เวิร์กช็อป หาอา หารสัตว์เลี้ยง แล้วผลิตอาหารเมล็ดและเศษอาหารให้มากกว่าชาวแซนด์ร็อกทุกคน ก็ ฟังดูไม่เลวนะ
That sounds pretty good. I
Don't. I'm my own man.
อย่าอยู่ฉันนะ ฉัน
I'm gonna buy a stock.
คนขายน้ำ ตอนนี้ฉันเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงแล้ว คนบ้าเลยเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือได้ภายในเสี้ยววินาที และกลายเป็นผู้ชายที่แท้จริงแล้วฉันจะไปซื้อหุ้นตอนนี้เดี๋ยว
Okay.
เออก็ได้ อยากทำอะไรทำ แล้วก็หายไปเลย เจอแต่คนแปลกๆว่ะ
Behold, the Arbiter of Chaos.
ใครวะเนี่ ยเธอเขียว
Water goes wherever I please.
ดูดิสิวันนี้ฉันจะไปซื้อน้ำถังใหญ่มาอีกแล้ว
<laughs> Splish splash,
แต่ฉันจะไม่ดื่มแม้แต่ หยดเดียว
drip drip, glug glug glug.
ฉันจะไปเทให้หมด ดูซิว่าจะกลืนลงทะเลทรายได้สวยงามเพียงใด
Water everywhere, but not a drop to drink.
สาดอีก หยดมันลงไป
Oh no.
คน สุ่มเสี่ยงนี้เร็วมาก
What are we gonna do?
เราควรทำไงดีเออพวกอ่ะพูดต่อเลยเพื่อน คุณนี่บ้าจริง คุณไม่สนใจความรู้สึกของน้ำเลย
I see your point and choose to ignore it.
ฮ่าฮ่าฮ่า ใช่แต่ฉันไม่สนใจ
Oh no, the rails!
อันนี้บ้าไปแล้ว เราต้อง ใช้
We need to employ the proper countermeasures, Mitch,
มาตรการเร่งด่วน จงมอง ภาพนี้แล้วปล่อย
and let your spirit be healed.
ให้จิตวิญญาณของคุณได้รับการรักษา ฉันเกิดอะไรขึ้นจู่ๆก็ รู้สึก
Suddenly the whole makes sense.
โลกนี้น่าสนใจขึ้นมา
The stem, the
กลีบดอกสวยสมส่วนกันรากแข็งแรงเต็มด้วยพลังชีวิตและกลิ่นหอมที่น่าหลงใหล
Katie, fragrance. It's that chaos has taken shape
จู่ๆ ใจฉันก็สงบลงไม่หงุดหงิด
and arrived in this perfect form.
แล้ว นี่ไม่หงุดหงิด หรอว่าน้ำเสียงยังโหดเลย
All led to something there.
รู้สึก อบอุ่นและสงบสุขเหมือนอยู่ใน
It was all
อ้อมแขนของแม่
leading to this moment.
สิ่งที่มีชีวิต
This is what life is all about!
อยู่ถึงตอน นี้ นี่แหละคือความหมายของชีวิต มันขนาดนั้นเลยเหรอวะเนี่ย ใช่ นอกจากดอกไม้แล้วโลกนี้ก็ยังมีส
Flowers are pretty cool, but there's actually a lot more this world has to offer.
ิ่ งที่ยอดเยี่ยมอีกมากมายเช่น
Silence!
คุกปาก
Purse.
ไหนบอกว่า จิตใจสงบแล้ว
That is all I must ever do!
เลย เป้าหมายในชีวิตของฉันชัดเจนแล้ว หาดอกไม้ดูนั่นแหละ คือทั้งหมดที่ฉันต้องทำหมอกแห่ง ความสับสนเริ่มจางหายไป
The mist of chaos has been dispelled.
ตอนนี้ฉันเห็นเพียงท้องฟ้าที่แจ่มใส
Now I see.
ลาก่อนนะเจ้าโง่
Goodbye. Whenever you do something intelligent, because
Goodbye
Well, I'm not sure we really helped that guy, but at least we got him to stop water.
ถือว่า เราได้ ช่วยคน นั้นแล้วใช่ไหม ฉันคิดว่าอย่างนั้นเรา ก็ได้หยุดพฤติกรรมสิ้นเปลืองน้ำของเขาได้สำเร็จ
Let's call it a win. Wow, so many arcs today.
วันนี้มีคน สุ่มเสี่ยงในทะเลทรายเยอะจังเลย
God, if you weren't here,
ต้องขอบคุณบัก ก้อนเมฆจริงๆ ถ้า ไม่ใช่คุณ
I don't think I could have converted any of them. Poignant remarks scratched the surface of their very souls.
ฉันคงไม่ สามารถโน้มน้าวใจคนสุ่มเสี่ยงได้แม้แต่คนเดียวคำพูดของคุณ นั้นเตือนสติเขา
It was real neato.
และเปลี่ยนพวกเขาให้กลายเป็นคนดี เราทำให้โลกนี้
Only a better place. Three less water wasters are.
สวยงามขึ้นแล้ว คนที่สิ้นเปลืองน้ำได้ลดลง3คน ตั้ง3คน คุณเก่งมาก เออตื่นเต้นขนาดนั้นเลยเหรอ
Wow. Well,
ว้าว แต่วันนี้เราร่วมมือกัน
hey, not just me.
ทัศนคติของเรา สองคนเยี่ยมมาก
We got through to the me tourist by myself makes me seem like an annoying, yappy little chihuahua.
เมื่อก่อนมีนักท่อง เที่ยวบางคนบอกว่าฉัน หัวโบราณไม่รู้จักปรับตัว ยังบอกว่าฉันเหมือนชิวาว่าที่ชอบเห่าพร่ำเพรื่อ
Together? Well, we seem like a legit organization. The blue to yell at you,
ดีใจ มากที่ได้พบเพื่อนรู้ใจอย่างคุณ
lunatic. Two.
เราสองคนเป็น เพื่อนกันตลอดชีวิต
Gotta be a thing! Thing for your trouble.
ใช่แล้ว เพื่อนของคุณ
Spoiler alert.
เพื่อขอบคุณคุณ
Water!
คุณเอาน้ำเหล่านี้ไปเลย
Thank you so much!
ขอบคุณอีก ครั้ง
Let's hunt arcs again soon!
คราวหน้าถ้ามีโอกาสเราไปโน้มน้าวคนสุ่มเสี่ยงกันอีก เชค วางแผนการกวาดล้าง